สวัสดีกัน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องพลอยอะไรอันดาตอนนี้เราอยู่ที่สวนสนุก แฟรี่พลาซ่า ชั้น2ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย
จะไปดูอะไร
เรา ไปดูกันเลย ขอบคุณมากมากๆนะคะสำหรับพี่ป.3ก็มีคนเอาของมาให้นะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยตอนเนี้ย
พาไปดูทางนี้ก่อนไปดูทางนี้ก่อนไปดูทางนี้ก่อน ไปดูทางนี้ก่อน
อันนี้ก็คือไฮไลท์ของเราค่ะแทมโบลีน
มีอะไรบ้างโอ้มีแทมโบลีนด้วย
ทุกคนที่นี่ก็คือสนุกมากอันนี้ไฮไลท์กระโดดสูงมาก
ไหนลันกระโดดสิ นี่อลันกระโดด ดึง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 เลย โอ้ระวังหัวชนกันระวัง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 นั่นนั่นนั่นเนี่ยเด็กๆต้องเล่นระวัง เด็กๆต้องเล่นระวังอย่ากระโดดด้วยกันเพราะว่ามันจะตกมัน จะหัวชนกันหัวแตก อะไรลูก อลันมาโดดนี่ วายอลันล้มไปแล้ว
ขาหักแล้ว แค่นี้ก็ขาหักแล้ว
ไงคัน เป็นหมาโดนรถเหยียบเลย ไหนดูดิทางนี้มีอะไรบ้างไง
เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์
อ๋อมีเล่นบาสด้วยโอ้มีเล่นบาสด้วย โอ้มีชุดบาสด้วย
ในร้านไหน ไม่มีร้านนะโดนคนแย่งไปหมดละ
นั่นไงนั่นไงชุดบาสมีบาสด้วย นั่นไงลูกบาสคนละลูกนะเอาคนละลูกเลยคนละลูกเลย เอาชุดเอาโยนบาสให้เข้าห่วง โยนชุดให้เข้าห่วงแล้ว ว้ายชุดบาสก็ไม่เป็น อลันชุดให้เข้าห่วงอลันว้ายโยนให้มันถึงสิ นั่นแหละข้าวกินน้อยอ่ะ นี่เดี๋ยวป้าโยนให้ดู เดี๋ยวจะชุดบาสให้ดูเลย
เอาป๊าป๊าดูเดี๋ยวอะไร
นะชุดบาสให้ดูนะเดี๋ยวชุดบาสให้ดู ชุดบาสให้ดู ชุดบาสให้ดูเข้าไหม ว้ายไม่เข้า เอามานี่เอามานี่นี่อันนั้นนี่ เดี๋ยวชุดให้ดูเดี๋ยวชุดให้ดู
ไหลเลยอ่ะ
ชุดให้ดู เดี๋ยวชุดบาสให้ดูก่อน นะเด็กๆดูบาสนะดูชุดบาสให้ดูนะ ว้ายแรงไป อะไรนู้นเนี่ย <laughs> มันชนผนัง มันโยนสูงไม่ได้ เอ้ย เกือบเข้าไม่เป็นไร
English ทำอย่างนี้ได้ไหมป๊าป๊า ป๊าทำแบบนี้เป็นไหม
อันนี้มันมีอะไรเนี่ยอันดานี้มีอะไรเนี่ย
ฮะ
อันนี้เขามีอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงเนี้ย
ไม่อยากได้
ไปดูดิ มันเป็นอะไรเนี่ย
โดมา
นี่เขาไปขึ้นตรงนี้เหรอ อันนี้ลูกอารันมานี่ครับ นั่นคืออะไรนะ กระโดดแปะเหรอกระโดดแปะใช่ไหม จะไปไหน
3 2 1 0
อลันไปแล้ว อ๋อนี่อันนี้มีปีนเขาด้วยมีปีนเขา
จะไปปีนเขา
ปีนหน้าผา ปีนหน้าผาเตรียม
ขอกินน้ำหน่อย
เอาเปิดเอง <coughs> มากินตรงนี้มากินตรงนี้
ทุกคนมันก็คือหิวน้ำ
เอามากินตรงนี้อ่ะ ให้อันดากินน้ำแป๊บนึงอันนี้เขามีปีนหน้าผาจำลองด้วย
เขามีปีนหน้าผาจำลองเด็กก็คือไปปีนเยอะมาก
ทำไมถึงกินน้ำเยอะเดี๋ยวก็ปวดเยี่ยว
วิ่งเยอะ สีเหลือง
อย่ากินน้ำเยอะไป
ค่ะทุกคนเดี๋ยว
อลันมาแล้ว
เราจะไปปีนหน้าผากันเดี๋ยวเราไปปีนหน้าผากันรอดูตรงนี้ค่ะทุกคน
ไประวัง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 ไปทีละคนลูกไปทีละคนให้เพื่อนเขาขึ้นมาก่อน นี่ต้องให้เพื่อนเขาขึ้นมาก่อนนะมันจะตกลงไปแล้วก็ทับกัน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้เพื่อนเขาไปก่อนให้เพื่อนเขาไปก่อนอลันไปแล้วอลันไปแล้วอลันไปแล้ว
ทำไม
อลันปีนหน้าผาไปแล้ว ว้ายกระโดดลงบ่อเลย
น้ำเวียนรถเนี่ย
อันดาไปแล้ว
กระโดดแล้วนะ บ้าน
อลันอลันอลันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ฉันอยู่ เราจะไปต่อแถว
ขึ้นมาเองขึ้นมาเองลูกขึ้นมาเอง
ไป
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
คนโซนนี้หมดแล้วเราก็จะไปต่อไปเราจะไปโซนสไลเดอร์ของเล่นเยอะกัน
ไป
โซนเนี่ยขาดไม่ได้ นี่ก็จะเป็นโซนประกอบอาชีพนะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ไงพี่รถ สวัสดีจ้าลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันดา อันดาเดี๋ยวหันมาถ่ายรูปหน่อย อันดา อันดาไปนั่งบนหน้ายิ้มไปนั่งบนหันนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ จะได้ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง อันดาอันดาหันมา หันมาหันมาก่อนหันมาหันมาเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยเห็นตัวนี้ด้วยเห็นตัวนี้ด้วยแล้ว เออ มาพอแล้วพอแล้วมา ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไปทุกคนเราจะไปสไลเดอร์
นุ่นไปสไลเดอร์ไปสไลเดอร์ไปสไลเดอร์เนี่ยสไลเดอร์ไฟแสงสีเนี่ย อันนี้เนี่ยไปเลยไปเลยไปขึ้นมาไปขึ้นมา นู่นไปขึ้นมาเลยไปขึ้นมาเลย ว้ายลงมาแล้ว
เอาแล้วน้องไปไหนอ่ะทุกคน
นี่ไงอยู่ข้างหลังไง
ไปทุกคนเราขึ้นไปชั้น3ก็เราไปสไลเดอร์อันนั้นกันค่ะทุกคนอันนี้ก็คือ
ฮะ ขึ้นไปเลยลูกไป
ไฮไลท์ไป ตรงนั้นกันไป แหมไม่ร้อนเลยนะ
ลงมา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  ลงมา <laughs> ดาลงมาเร็ว
กระโดดแล้ว ไปชั้น 3
มันตื่นเต้นขนาดนั้นเหรอทำไมต้องกรี๊ดด้วย
ใช่
ฮะ
ไปชั้นบนค่ะ
ลันไปแล้ว ระวังครับระวังระวัง
เกือบแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ไป มีของเล่นอะไรบ้างสไลเดอร์1 2ตัว ถ้าเข้าเล่น100 บาท1 ชั่วโมง อันดาอยู่นู่นแล้ว ขึ้นไปข้างบนแล้ว ว้ายยังกะลิง
เล่นอันนี้ไหม
เดี๋ยวเราจะมาลงสไลเดอร์กันใหม่แล้ว
เราจะมาลงสไลเดอร์กันใหม่นะทุกคน 1 3 2 1
ไป เอาไปดูที่ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยังไม่หมดนึกว่าหมดแล้วอันนี้เป็นเหมือนเขาวงกตเลยครับ เป็นเหมือนเขาวงกต มีเด้งดึงอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรบ้านนินจาหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เป็น อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าสนุก
ว้าย
เดี๋ยวทุกคนเราจะขึ้นไปทางนี้ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้นะเราจะไปต่อคิวเล่น ต่อคิวเล่น
ทางนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูทางนี้ก่อนสิ
ทุกคน
มันทำไมมีกระจกอะไรอะไรนี่มีอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นกระจกแอบซ่อนหรือว่าเล่นซ่อนแอบตรงนี้ก็ได้เลยนะ สามารถทะลุทางนี้ได้
เป็นเหมือนเขาวงกตเลย
นี่เป็นเขา
<laughs> อุ้ยทะลุมานี่แล้ว
ทะลุมานี่แล้ว
เอาไปทางนู้นไปทางนู้น
นี่ ไปเลยทุกคน ก็คือมีคนเล่นอยู่เราเล่นได้อะไร
อันนี้คืออะไรตัวหมุน
เดี๋ยวเราหมุนให้นะ เดี๋ยวอันดาเล่นบ้าง
เสามันแข็งไหมเนี่ยลองจับดูดิ โอ้ยเสามันแข็งเนี่ย อันนี้เขาต้องเอาที่นิ่มๆมาใส่เนาะอันนี้เนาะ รีวิวก่อนนะของนี้
อะไร
ต้องเอาที่นิ่มๆมาใส่กันเด็กหัวโขกเนาะ มันจะปลอดภัยนะครับ ไปล้มไปแล้วลุกขึ้นมาเลย พื้นก็จะเป็นแบบพื้นนิ่มๆ
ใครก็ได้หมุนให้หน่อย
เขาหมุนเองลูกเขาหมุนเอง
พอ อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าหยุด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  หยุดจะตายทุกคนที่นี่เขามีห้องคาราโอเกะ ที่นี่เขามีห้องคาราโอเกะด้วยค่ะทุกคนนี่ทางมีห้องคาราโอเกะ
ทางนั้นก็ร้องคาราโอเกะกันอย่างมันเลย
ใช่ คือ เราจะขึ้นไปข้างบน
ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้มีอะไรเนี่ย ขึ้นข้างบนได้ไหม ไปแล้วไปแล้วขึ้นข้างบนแล้ว ขึ้นข้างบนแล้ว
ตามขึ้นไปนะป๊าป๊าขึ้นไป
ก็จะมีประกอบอาชีพด้วยเขาทำอะไรเนี่ย
เขากำลังทำอาหาร
อันดา
ทำแฮมเบอร์เกอร์กัน
ฟาสต์ฟู้ดอ๋อมีเมนูอาหารฟาสต์ฟู้ดด้วย มีเมนูอาหารฟาสต์ฟู้ด
มาค่ะทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย ใส่อันนี้ เอาค่ะ โอเคมีแค่นี้แล้วเราก็ปกปิดนะคะทุกคน เราจะสั่งเฟรนช์ฟรายด้วย เราไปเลยว้าวมันไหล
ไปอลัน
อะไร ใส่จานเลย อันนี้พิซซ่า เหมาะกับจานพิซซ่ามากกว่าแล้วก็ นี่ถ้วยใส่แฮมเบอร์เกอร์
อันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย พิซซ่ากับเบอร์เกอร์
มีพิซซ่าเฟรนช์ฟรายเบอร์
พิซซ่าอะไรจะเป็นแบบ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ พิซซ่า อะไรอ่ะ ทุกคนคิดว่าอะไรคอมเมนต์ให้หน่อยนะ บอกเราด้วยนะ ไปทุกคน ตอนนี้ก็คือ เราหมดแล้วแต่ว่าเราก็คือที่ขึ้นนะ
นะ
เราจะขึ้นไปตรง
จะพอแล้วพอแล้วครบดูครบทุกอย่างแล้ว
ก็คือดูครบทุกอย่าง
บ๊ายบายแล้ว
ก็คือบ๊ายบายขอไปเล่น ขอตัวไปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
บอกก่อนบอกให้ทำอะไรให้ ไม่บอกนะให้เขากดติดตามให้
อ๋อทุกคนค่ะก็คือ ขอบคุณพี่เขา มากเลยนะคะที่ เอานำจูมาให้อยู่โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกเหมือนกันเลยขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย